เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม The House of Da Vinci Room ที่ 2.2 นะครับผมอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ นี่ไม่ใช่ Room 2.1 นะ <laughs> คือแค่หน้าตามันคล้ายกันเฉยๆเพราะมันด่านเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับว่าเรารู้สึกเราจะใช่ไหมอันนี้คือจุดล่าสุดของเรานะครับ ดูซิว่าปริศนาที่เราต้องไขคืออะไรนะครับ อันนี้มีโน้ตนี่ผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ คือเราจะเริ่มกันเลย งงละสิ ว่าเราเริ่มแล้วหรือยังนะครับ จริงๆเราเริ่มแล้วนะ โอ้มันขยับได้นะครับผม เดี๋ยว เอาโอเคไปทางซ้ายนะครับ เพื่อให้รูปปั้นมันย้ายไปทางขวา เย็นๆนะครับ เย็นๆนะครับ โอเคมีคำใบ้เด้งด้านมุมบนขวาให้บนซ้ายนะฮะจุดสองหลักมันคืออะไรครับ อ๋อ มันมีกลไกนะฮะ เดี๋ยวนะ โอเค มันค่อนข้างจะยากเลยนะฮะ อ๋อ มันเลื่อนอย่างนี้ได้ โอ้ชีตอ๋อ มัน อ๋อ ถ้าเกิดอย่างเงี้ย อ๋อ มันจะไปแบบเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ นี้เอามาตรงนี้เพื่อให้มันถอยห่างเท่ากัน โอเค สวยนะครับ ถูกต้อง มา ต่อไปนะครับ เราถอยห่างได้ไหม ถอยได้นะฮะ ดูดิครับ โอ้ มันเป็นหุ่นไม้แบบ สไตล์ ทำอะไร <laughs> ทำไมลงไปคานอย่างนั้น สไตล์นักรบนะครับ บันไดใช้ไม่ได้นะครับ โล่ไม่มีอะไร จุดสองหลักน่าจะอยู่ตรงนี้ อุ้ยโหเป็นหน้าพระอาทิตย์กับพระจันทร์นะครับ Sun Moon Sun and Moon โคตรหลอน ก็ อ๋อ เห็นไหม มันให้เราทำอะไรดีวะ ต้องดูก่อนนะครับ เผื่อมันมีกลไกอะไรบางอย่าง อ๋อ มีจริงๆด้วยครับ เป็นกลไกของแฟบนะครับ คือการย้อนเวลา เป็นการย้อนเวลานะครับยังไงเอ่ย โอ้ อ๋อ จุดประสงค์หลักคือภาพ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นแบบ ร่างกายมนุษย์นะฮะ ผมจำไม่ได้โห <laughs> ตอนอาจารย์สอนไม่น่าโดดเรียนเลย <laughs> โอเค ได้แล้วนะครับ โดดเรียนไม่ดีนะครับคือเราต้องตั้งใจเรียนไม่ดีกว่าเนาะ โอเค มับเขาให้ แล้วก็ ปึ๊บโอเค ก็ออกมา สวย โอ้สั่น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  โอเคครับทางเปิดแล้วก็เพิง มีอะไร จุดไฟนะครับ หยิบได้ไหมโอ้ยมีเป็นมืออุ้ย ตกใจ อะไรเกิดขึ้น มีความหลอนนะครับ เป็นเกม puzzle ที่แบบแอบมีความหลอนนิดนึงนะฮะ โอเคไปยังด่านต่อไป โอ้ ก็คือเราออกจากห้องนั้นแล้วถูกต้องไหม เพิ่งผ่านมาแค่6 นาทีเองจะให้ผมปิดคลิปก็ใช่เรื่องนะครับ แต่จริงๆอันนี้ผมไม่อยากถือว่าเป็นห้องเลยนะครับเพราะว่ามันอยู่ข้างนอกบ้านนะครับเอาเป็นว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งใน 2.2 แล้วกันนะครับผม นะแถๆกันไปได้นะครับ แถกันไปได้นะดูสิ เห็นแต่พวก หญ้า นะครับมีแต่หญ้าเอ้ยอันนี้มีอะไร มันวิงวิงนะครับ วิงวิงวิง อันนี้แฟบ ไม่มีอะไรนะครับ กลไก มีคนโทรเข้า สักครู่โอเค เข้ามาส่งนะครับ เราต้องเติมพลังนะฮะโดยการ กินนะครับเพื่อจะ มีมันสมองนะครับไปสู้กับปริศนามากมาย สักคำงอน จริงไหมครับ มาเกอร์นะฮะMORS Mars หรือเปล่ามาอ่านถูกไหม อันนี้เหมือนเป็น ช่องกุญแจนะครับ สังเกตดีๆนี่กำลังกำหมัดนะครับใจเย็นนะฮะอย่าเพิ่งต่อย อย่าเพิ่งสาวหน้าผมนะครับ เมทัลทูนะครับ เครื่องมือโลหะ เครื่องมือเหล็กนะครับ อ๋อมันมี เป็นเหลี่ยมเปิดมาเป็น โอ้ อ่านไม่ออกนะ <laughs> โอ้อ่านไม่ออกนะฮะใส่รวมกันได้ไหม อ๋อหมุนได้ อุ๊บมันอย่างกับปืนนะครับ นี่มัน จะเหมือนปืนแล้วนะ อะไรมาใส่หน่อยนี่ใช่เลยนะ แค่นี้เหรอ จะได้แค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มละ แล้วก็ตรงนี้คราวนี้ใส่ได้ไหม คือมันเป็นเหมือนน็อตนะครับเอานี้ไขไม่ได้เหรอ น่าจะไม่ได้นะครับ ผมขอดูประตูก่อนว่ามัน โอ้ ลงได้ มันคือ อ๋อ น่าจะมารวมกันได้นะครับ อันนี้มี โอ้โหกินทีนี้แบบสมองไหลลื่นรุดปืนรุดปืนเลยนะครับ มีวงกลมนะครับโอเค อ๋อนี้ใส่ได้ไหม ใส่ได้ หมุน โอเคครับ ค่อยนะ อ่ะ เก็บมา โอเคมีอะไรอีกข้างล่าง เก็บแล้วนะครับ เหมือนจะเห็นตรงพื้นแบบๆนะครับใช่จริงด้วย มันน่าจะมีกลไกหรือน้ำแฟบอะไรสักอย่างนะครับที่แบบ ใช่ไหม อ๋อ เรายังไม่มีคำใบ้นะครับเดี๋ยวกัน นี่อาจจะต้องหาอะไรมา วางครับเพื่อให้กลไกอะไรสักอย่างทำงาน ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนฝั่งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าอันนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเคไม่ได้ฟึบใส่ปิดถูกต้อง อ๋อเป็นไขควงนะครับ จริงๆใช้มือปั่นเอาก็ได้นะ <laughs> มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นอ๋อใช่คือมันอาจจะแน่นนะครับ ผมทำไมคิดไม่ได้นะ ใช่ไหม ไขออกมาเป็นโอ้ ชีต ลูกคุณแชร์นะครับ555ด้วย แล้วก็เคียวทำอะไรไม่ได้นะครับ อันนี้ น่าจะหมุนได้ไหมเพราะผมรู้สึกมันอาจจะหมุนอ๋อนี่ได้ ทำอะไรได้อีกโอ เค ผมรู้สึกมันต้องหมุนได้ไงเพราะว่าอันนี้มันช่องนี้มันแยกนะครับ มันแยกออกจากกันสวย เก่งขนาดนี้เอาลงไปอีกสักคำหนึ่ง สอดไส้ชีสนะฮะ <laughs> สอดไส้ชีสเลย ได้มาแล้ว เฮ้ยหมุนอะไรได้ไหม แต่มันมีกลไกนะครับ มาบให้อ่ะ อ๋อเนี่ย ตรงมือ อันไหนวะ อ๋อเนี่ย MORS นะครับ มอไหมมอส ตัว O ตัว O ตัว R ตัว S ถูกต้องนะครับ โอ้ หัวโหลก เอาอยู่สักคำ โอเค เลเวอร์นะครับคืออะไรเอ่ย เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ อะไรหมุนเลยทำอะไรได้ไหม ไม่น่าได้ รู้สึกว่าเนี่ย 1 2 3 easy นะครับ easy สวยงาม โอ้โห ดาวินชีเป็นคนคิดใช่ไหม เขาจะฉลาดเกินไปหน่อยหรือเปล่า ปริศนามันเยอะเกินไปแล้ว เสียบปุ๊บได้ไหมเสียบปุ๊บไม่ได้นะครับ ผมพลาดอะไรไปวะ <laughs> ตอนที่กินนี่ผมพลาดอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย เราก็กินไม่ได้ดูด้วย อุ้ยตกใจมีคำใบ้นะครับ เดี๋ยวนะ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างตรง หัวกะโหลกครับโอ้ ชีต girl โอเค มับเขาให้ หมุนสิคะ ฟึบฟึบไปเลย ทีนี้ก็เอาอันนี้มาใส่ โอเค อันนี้คืออะไรอ๋อล็อกนะครับ ล็อกตัว อันเนี้ย ใส่ไหน มันน่าจะใส่ตรงนี้ไม่ใช่นะครับอ๋อใส่ตรงนี้ตรงนี้ <laughs> โอ้โหอันเบลเริ่มมองไม่เห็นได้ไงวะ สไลด์ออกมานะครับ โอ้เป็นเหรียญ เป็นดิสนะครับ โอ้จะบอกมันอันใส่ตรงกลางเลยอ่ะ มันใหญ่เกินไปนะฮะ ดูซิว่ามี ไม่มีอะไรเลยนะครับใส่นั่นแหละตรงกลาง มับสวยงาม เดี๋ยวนะ มันมีประเด็น นี่ไม่สามารถหมุนได้นะครับ โอเค ต้องเติมพลังก่อนครับ โอเควางปึ๊บ สวย ก็งมหายตั้งนาน ก็นึกว่าต้องให้มันเหมือนกันหมดทั้งแถวนะครับไม่ใช่นะครับเอาแค่ส่วนด้านในก็พอ ละมั้งนะ นี่เข้ามาในห้องแล้วนะครับ ล่ะ ห้องนี้มันยังไงกันเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นห้องไหม มันถือว่าเป็นห้องแล้วกันนะ โอเคครับสำหรับ part นี้ถือว่าเป็น part เสริมเล็กๆน้อยๆนะครับ ต่อจาก 2.1 ก็คือ 2.2 ใช่ไหม แล้วก็ด้วยความขี้เกียจอันแรงกล้านะครับทำให้ เราต้องตัดจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมถึงฉายปล่อยแล้วก็จะกลับมานะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ part หน้าเนาะ room ที่ 3 มับเขาให้นะฮะ สวัสดีขอลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายครับ